สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้นะคะจะเป็นคลิปรวมนะคะ ทุกเรื่องนะคะ ของชาวราศีเมษนะคะ เมษคือผู้ที่เกิดในวันที่ 14 เมษายนนะคะ ถึง 15 พฤษภาประจำเดือนมกราคมนะคะ ปี 2560 ขออนุญาตเมษนิดนึงนะคะ ขอตอบคำถามสำหรับคนที่ถามมานะคะ เรื่อง ลัคนากับราศี ราศีเนี่ยใช้วันเป็นตัวกำหนดนะคะ แต่การแบ่งวันเนี่ยมันมีวิธีการแบ่งนะ เท่าที่ดิฉันลองดูเนี่ยมันมีประมาณ 3 วิธีนะคะ ซึ่งก็แล้วแต่ว่า อาจารย์ท่านนั้นนะคะ หรือว่าหมอดูคนนั้นเนี่ยเขาใช้วิธีการแบบไหน แต่ของดิฉันเนี่ย จริงๆแล้วดิฉันไม่ได้อิงหลักอะไรมากนะคะ เพราะว่าปกติการดูไพ่เนี่ยของดิฉันเองเนี่ยดิฉัน ไม่ใช้วันเดือนปีเกิดเลย อย่างที่เคยอธิบายไปแล้วนะคะ สิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับดิฉันเนี่ยกับการที่จะดูดวงใครสักคนเนี่ยคือจำเป็นที่จะต้องมีเจ้าชะตาเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่า มันเป็นดิฉันคิดว่ามันเป็นสไตล์ของแต่ละคนนะคะ ดิฉันจะไม่สามารถดูดวงชะตาของ คนอื่นได้ ถ้าเจ้าชะตาไม่อนุญาตนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้เจ้าชะตาอนุญาตเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเหมือนกับเราดูแบบคร่าวๆค่ะ ไม่ได้เจาะลงไปในดวงใดดวงหนึ่ง เราก็เหมือนกับเราก็ไม่ได้ไปเหมือนกับไม่ได้เปิดเผยความลับของดวงชะตาใครอะไรนะคะ เพราะว่าดิฉันคิดว่าอันนี้ดิฉันดูด้วยใจเป็นกลางนะ ดูแล้วก็ตั้งใจอธิษฐานทุกครั้งนะคะว่า ขอให้ขึ้น เรื่องราวที่เหมือนจะมีปัญหาและอุปสรรคขึ้นมานะคะ เพื่อที่ว่า ให้ไพ่เนี่ยขึ้นเหมือนวิธีการแก้ไขแล้วก็เหมือนกับได้บอกวิธีให้เขา สามารถผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหาที่เจอนี้ได้นะคะ เพื่อว่าสำหรับบางคน ที่มาเกิดในช่วงตามที่เรากำหนดไว้เนี่ยนะคะ ถ้าได้อ่านเจอแล้วเหมือนกับเราเคยเกื้อหนุนกันมาหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ขอให้ไพ่เนี่ยโปรด ช่วยชี้นำนะคะในสิ่งดีๆ หรือว่าช่วยให้เขาคลายทุกข์ได้นะคะ ดิฉันก็ตั้งใจไปแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับบางคนที่เรื่องราวไม่ตรงกันเนี่ยก็อาจจะเพราะว่าคุณดีๆอยู่แล้ว หรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เรื่องนี้ฟังแล้วผ่านพ้นไปนะคะ ส่วนสำหรับคนที่ถามเรื่องลัคนา คือลัคนาเนี่ยเขาจะอิงกันด้วยวันเกิดเป็นหลักนะคะ วันเกิดคือใน1เดือนเนี่ย ตามช่วงเวลาที่เกิดอะค่ะว่าเกิด 10 โมงถึง 11 โมงเป็น ลัคนาราศีนี้นะคะ ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็มีการแบ่งแยกออกไปได้อีกหลายแบบเหมือนกันนะคะ ซึ่ง ถ้าดูตามดิฉันจริงๆอ่ะดิฉันเน้นวันที่เป็นหลักนะคะ แต่ก็เห็นมี บางท่านบอกว่าไปใช้ลัคนาก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะถ้าเรารู้สึกว่าลัคนาเราตรงเราก็ฟังลัคนาแล้วกันนะคะ ส่วนที่มีคนมาถามอีกเรื่องหนึ่งว่าส่งวันเดือนปีเกิดมาให้อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ส่งของตัวเองหลังๆนี้จะเจอเยอะนะคะแล้วก็ส่งของคู่เราแล้วก็ถามว่าเขากับเราเนี่ยจะจบกันได้ไหมจะไปกันได้ไหมเป็นคู่ที่เหมาะสมกันไหมเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่าอันเนี้ยดิฉันไม่ได้ตอบไปนะคะเพราะว่ามันตอบไม่ได้จริงๆนะคะแล้วก็เคยพิมพ์ตอบไปแล้วซึ่งอย่างที่บอกว่าบางทีการพิมพ์ตอบเนี่ยนะคะเราก็คิดว่าเราใช้ภาษาที่ค่อนข้างนุ่มนวลที่สุดแล้วเนาะไม่ให้เข้าใจผิดไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันกลายไปว่าผลที่กลับมาเนี่ย มันไม่ดีอะนะคะเพราะว่าการที่พูดด้วยปากเปล่าเนี่ยการใช้น้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนการพิมพ์นะคะการพิมพ์กันเนี่ยมันอาจจะฟังดูแล้วมันไม่สามารถสื่ออะไรได้มากนักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเลี่ยงโดยการไม่ตอบดีกว่านะคะเพราะถ้าตอบไปแล้วเหมือนกับ เราตั้งใจที่จะตอบดีๆอะนะคะแต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาไปเข้าใจผิดว่าไม่ช่วยเหลือไม่อะไรอย่างเงี้ยรังแต่จะทำให้รู้สึกแย่ๆต่อกันก็เลยเพราะฉะนั้นขอไม่ตอบนะคะ ประมาณนี้นะเลยบางคนมีการมาทวงอีกว่าถามก็ไม่ตอบ คืออธิบายอย่างเงี้ยไปในหลายคลิปแล้วนะคะไม่ได้โกรธนะดิฉันก็ไม่ได้โกรธนะคะคนที่ถามมาแต่ว่าอยากจะอธิบายอย่างเงี้ยค่ะว่ามันตอบไม่ได้จริงๆนะคะดิฉันเอาวันเดือนปีเกิดไม่ได้ใช้เลยไม่ได้เรียนเรื่องการผูกดวงอะไรอย่างนั้นน่ะไม่ได้เรียนมานะคะ โอเค ขอมาดูไพ่ใบแรกกันเลยนะคะของชาวราศีเมษนะคะ ลักษณะไพ่ใบนี้เนี่ยถามว่าเป็นไพ่ที่ดีไหมมันเป็นไพ่มันไม่ได้เชิงเป็นไพ่ที่ดีนะคะแต่มันเป็นไพ่ที่เหมือนกับว่าบอกให้คุณรู้ว่า ปัญหาหรืออะไรที่คุณเจอเนี่ยไม่อยากให้คุณวิตกมากเกินไปนะคะเพราะว่า ดูลักษณะนะคะ ข้างล่างเป็นท้องน้ำใช่ไหมคะเราเนี่ยข้ามน้ำไม่ได้อยู่แล้วถ้าเราไม่มีเรือเราอาจจะต้องว่ายข้ามไปซึ่งในทะเลอ่ะคนที่จะว่ายข้ามทะเลจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งมันคงไม่ง่ายนะคะแต่ลักษณะอันเนี้ย ดูคนที่นั่งอยู่ข้างบนนะคะเวลาอ่านไพ่เนี่ยบางทีไพ่แต่ละชุดเนี่ยแม้มันจะเป็นชื่อเดียวกันแต่มันอาจจะ ให้ความหมายไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครไปจำชื่อไพ่อะนะ แล้วก็ไปจำว่าถ้าชื่อไพ่แบบนี้ความหมายต้องเป็นแบบนี้เนี่ยมันใช้ได้ในบางกรณีเท่านั้นนะคะ อันนี้ดิฉันก็จะอ่านคร่าวๆไปว่าช่วงนี้คุณอาจจะเจอเรื่องสะเทือนใจนะคะหรือเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในที่มันเข้ามากระทบตัวคุณเนี่ยอยากจะบอกว่าให้ใจเย็นๆนะคะเพราะว่าไพ่มันบอกว่าจะมีทางออกนะคะจะมีผู้ช่วยเหลือนะคะอันไพ่นี้มันก็คือเหมือนกับ ทำให้เราผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้นะคะแต่ ดูไพ่ขยายนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ จะบอกว่าถึงแม้ว่าคุณจะผ่าน คุณจะเจอเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ แต่ไพ่บอกคุณจะผ่านได้เนี่ย นะ แต่ก็ขอให้อย่าพึ่งเหมือนกับอย่าพึ่งนอนใจนะคะ เพราะว่าเหมือนกับเราผ่านปัญหาที่หนึ่งไปได้แล้วเนี่ย มันไม่ได้จบแค่นั้นนะคะ ดิฉันเคยอธิบายความหมายของไพ่ใบนี้ไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ บางทีอย่างที่บอกว่าไพ่ใบนี้นะคะ ตรงที่มีต้นไม้อยู่เนี่ยมันเหมือนเกาะเหมือนแผ่นดินใช่ไหม คนก็คิดว่ามันแผ่นดินมันต้องไม่เคลื่อนที่มันต้องอยู่นิ่งๆนะคะ ชาวประมงชาวเรือก็เลยจะแล่นเรือเข้าไปที่เกาะนะคะ แต่สรุปสุดท้ายจริงๆแล้วมันไม่ใช่แผ่นดินนะคะ มันเป็นปลาตัวหนึ่งที่มันนอนนานมากจนดินเนี่ยมาตะกอนทับถมอยู่บนหลังมันนะคะ จนเหมือนกับมีต้นไม้ขึ้นเนี่ย จนเหมือนกับว่ามันเป็นเกาะนะคะ เราก็คิดว่า เหนื่อยละนะคะ ล่องเรือไปกลางทะเลเดี๋ยวไปแวะนะคะ เติมเสบียงเติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ได้สบายไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นมาหมายความว่าไอ้ที่คุณคิดว่าคุณจะแวะพักอะไรที่คุณคิดว่าคุณมีเหมือนกับ มีที่สำรองมีที่ยึดมั่นมีอะไรอย่างเงี้ย มันจะขึ้นมาคล้ายๆกับว่าอะไรที่ไม่มั่นอะไรที่มั่นคงอ่ะมันอาจจะไม่มั่นคงนะ สิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เห็น สิ่งที่เราคิดว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเรายึดไว้เป็นหลักได้นะสามารถขอความช่วยเหลือได้ สามารถพึ่งพาได้ มันก็ไม่ใช่เสมอไปนะคะ ทีนี้พออ่านสองไพ่นี้รวมกันเนี่ยนะคะ บางคนสำหรับบางคนนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเวลามีปัญหาไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวเขาก็ช่วยเราได้ เขาเคยช่วยเรามาแล้วหลายครั้ง ครั้งนี้ นะคะ อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เขาอาจจะได้ช่วยได้ไม่เต็มที่นะคะ ไม่ใช่เพราะไม่อยากช่วย อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเองก็มีภาระก็ได้นะคะ คนที่เราคิดว่าเราพึ่งได้ตลอดเนี่ย ณ วันหนึ่ง เขาก็อาจจะไม่ได้เป็นที่พึ่งของเราเสมอไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ระวังไว้ด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าไพ่เจ้าชะตาไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องอะไร แต่บอกครอบคลุมไปกับทุกเรื่องเลยนะคะ การวางตัวการวางใจในของชาวราศีเมษในเดือนเนี้ย ก็จะต้องเหมือนกับมีความระมัดระวังมากขึ้นนะคะ ทำอะไรด้วยความรอบคอบ พึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ ก่อนที่จะไปพึ่งคนอื่นนะ เพราะคนที่เราจะพึ่งได้เนี่ยมาตลอดนะคะ วันหนึ่งเขาอาจจะให้ความช่วยเหลือเราไม่ได้ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุใดก็ตาม เนื่องจากว่าเขาไม่ช่วยนะคะ หรือเนื่องจากเขาช่วยไม่ได้ก็ได้นะคะ ทีนี้ต่อมาเรามาดูไพ่การงานกันไพ่การงานใบนี้ดีนะคะ ไพ่ใบนี้มันแปลว่าสุขสมหวังสมบูรณ์นะคะ ดิฉันก็เลยคิดว่า ไพ่การเรื่องการงานเนี่ยของชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนมกราคมเนี้ยน่าจะมี เหมือนกับมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ ได้เริ่มตำแหน่งใหม่ได้งานใหม่นะคะ คนที่ หวังรอคอยอะไรอยู่เนี่ยนะคะ หรือว่าเราทำงานมานานแล้วมัน ไม่เห็นมันมีผลงาน ไม่เห็นมันมีอะไรคืบหน้า ไม่เห็นมันมีอะไรดีเลย อาจจะได้รับข่าวดีนะคะ อาจจะได้ โอกาสใหม่ๆนะคะ หรือว่าอยู่ดีๆยอดขายที่มันไม่ค่อยดี หรือว่าธุรกิจที่เหมือนกับมันจะไปไม่รอดอะไรอย่างเงี้ย อยู่ดีมันอาจจะ มีอะไรเข้ามาในช่วงนี้พอดีให้คุณผ่านพ้นน่ะ อย่างที่ไพ่บอกนะคะ ทำให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลาที่ตึงเครียด ช่วงเวลาที่ลำบากนั้นไปได้ แต่รู้สึกว่าไพ่ของชาวราศีเมษมีแต่หลายใบนะคะ แต่ไพ่ใบนี้นะคะ ดูไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้มันชื่อว่าไพ่ขี้อิจฉานะคะ ไพ่ขี้อิจฉาเนี่ยจะตีความหมายอย่างนี้ว่าทั้งสองกรณีนะ บางทีเราแปลไพ่เนี่ยอย่าแปลเข้าข้างตัวเองทั้งหมดนะคะ ต้องแปลอย่างหนึ่งว่า สมมติว่าธุรกิจคุณดีๆเนี่ย ต้องคิดว่าบางธุรกิจเนี่ยมันดีกำไรดีรายได้ดีลูกค้าเยอะ ถ้ามันเป็นธุรกิจที่เหมือนกับคนอื่นเข้ามาง่ายอะค่ะ ไม่ยาก ใครมีเงินก็เข้ามาได้นะคะ ซื้อของมาขายอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องใช้ความสามารถพิเศษนะคะ เมื่ออะไรก็แล้วแต่ที่อย่างที่บอกไพ่ขี้อิจฉาคนเขาอาจจะไม่เคยสนใจธุรกิจนี้มาก่อนเลย โอ๊ยมันคงทำเงินไม่ค่อยได้หรอก วันหนึ่งเรามาจับแล้วมันรุ่งเนี่ยนะคะ ก็จะมีคนตามมานะคะ ยิ่งมันเป็นธุรกิจที่ดีฉันบอกว่ามันลอกเลียนแบบได้ง่ายอ่ะ มันไม่มีเอกลักษณ์อะไรที่แบบว่าต้องใช้ความสามารถพิเศษเนี่ยให้ระวังให้ดีนะคะ มันจะดีแต่มันจะไม่ได้ดีตลอดหรอก เพราะเวลามีคนเข้ามาแข่งขันเยอะๆเนี่ย ตลาดมันก็ต้องเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ คู่แข่งเริ่มเยอะขึ้นการตั้งราคาอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีผลกระทบแน่นอนนะคะ นั่นอีกหนึ่งความหมาย อีกความหมายหนึ่งก็คือบางทีเราทำธุรกิจของเราเนี่ย เราได้ประมาณเนี้ยนะคะ มันดีแล้วนะคะ ที่ไพ่เห็นคือมันดีแล้ว แต่บางทีเราก็คาดหวังเยอะไง เพราะว่าเราเองก็ไปอิจฉาคนอื่น เราอาจจะมองสูง เราอาจจะมองเปรียบเทียบนะคะ แต่ว่าเปรียบเทียบของชาวราศีเมษในช่วงนี้เนี่ย ดิฉันคิดว่าคุณอาจจะเปรียบเทียบแบบ แทนที่เปรียบเทียบแล้ว เราจะใช้พยายามขวนขวายนะคะ ให้ขึ้นไประดับเดียวกับเขา แต่บางทีเปรียบเทียบแล้วกลับเป็นความรู้สึกว่า คล้ายๆกับใส่ร้ายป้ายสีอะนะคะทำให้คู่แข่งเขาเหมือนกับเขาแย่เขาไม่ดีเนี่ย เพราะว่าเรานั่นแหละเป็นคนอิจฉานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่มันเลยขึ้นมาเตือนว่าให้ระมัดระวัง เพราะว่าถ้าไพ่เตือนอย่างเงี้ยหมายความว่าไอ้การที่เราไปทำอะไรแบบเนี้ยนะคะ เช่นว่าเราอิจฉาเขาเขาขายดีกว่าเรา เราก็เริ่มไปใส่ร้ายเขา หรือว่าไปกุข่าวอะไรที่มันไม่ดีเนี่ย ถ้าไพ่เตือนอย่างเงี้ยหมายความว่าจะเริ่มมีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ความพยายามหรือความสามารถของตัวเองนะคะ ผลักดันสินค้าหรือว่าธุรกิจของเราเนี่ยให้ไปทัดเทียมกับคนอื่นนะคะ อย่าเล่นสกปรกนะคะ ประมาณนี้ ต่อไปเป็นเรื่องการเงิน โอ้ การเงินน่ารักสดใสมากนะคะ ดูลักษณะไพ่นะคะ ร่าเริงนะคะ อาจจะหมายถึงว่าช่วงนี้การเงินดี รายได้ดี ขายดีนะคะ มีเงินเข้ามา แต่การมีเงินเข้ามาของไพ่เนี่ย ไพ่เขาจะบอกแบบนี้นะคะว่า คือไพ่ใบนี้มันเหมือนใช้สบายใช้คล่องอะ แต่ดูลักษณะไพ่นะคะ การใช้สบายใช้คล่องเนี่ยมันอาจจะใช้คล่องในช่วงนี้แต่เหมือนกับเป็นการเอาเงิน มาใช้อะนะคะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ค่อยดีเอ้ยไม่ใช่มันไม่ค่อยดีมันไม่ได้จบในใบเดียวว่าดีอะนะคะเพราะลักษณะไพ่เนี้ยเหมือนกับใช้แบบไม่ได้คิดเลยนะคะมีเงินเข้ามาเพราะเงินหาง่ายหรือว่า เราอาจจะไม่ได้คิดถึงว่าไอ้เงินก้อนนี้มันอาจจะต้องเป็นเงินที่เอาไปต่อยอดนะหรือเอาไปทำอย่างอื่นด้วยนะคะ อีกความหมายหนึ่งก็คือนอกจากแปลว่าใช้เงินเก่งแล้วเนี่ยอีกความหมายหนึ่งก็คือว่าช่วงนี้อาจจะใช้เงินไปกับเรื่องของการฟุ่มเฟือยนะคะการท่องเที่ยวหรือหมายถึงเรื่องของ เขาจะเรียกคำว่าอะไรนะคล้ายๆกับ ในแนวแบบ อยู่ดีๆก็นึกคำพูดไม่ออกเหมือนแนวแบบว่าถ้าหนุ่มๆอะนะคะก็ใช้หมดไปกับเรื่องสาวๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ดิฉันคิดว่าแนวโน้มของการเงินของคุณยังดีอยู่นะอาจจะได้รายได้ใหม่ๆด้วยนะคะ รายได้ใหม่ๆเนี่ยไม่ได้แปลว่ามาจากอาชีพอย่างเดียวนะมาจากช่องทางอะไรใหม่ๆที่เหมือนกับ มันคล้ายๆกับมันอยู่ในตำแหน่งของการเงินใช่ไหมคะเหมือนกับเงินตัวเนี้ยมันสามารถไปหมุนไปผันกลับมาได้นะคะทำให้เหมือนกับการเงินของเรายิ่งไหลลื่นนะแต่การเงินขึ้นมาแบบเนี้ยมันเป็นการเงินที่เหมือนกระแสเงินนะกระแสเงินเข้ามาแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นเงินเก็บเลยนะคะไพ่เนี่ยขึ้นมาแบบนี้นะคะแปลว่าให้มีเงินเข้ามานั่นแหละนะคะไพ่จะเห็นว่าจะมีเงินเข้ามาจาก ด้านการทางธุรกิจหรือว่ามาจากส่วนอื่นก็ได้นะคะแต่มันยังไม่พูดถึงตัวเงินเก็บเลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ระวังไว้นะคะเพราะส่วนใหญ่ถ้าไพ่เงินจริงๆเนี่ยมันต้องแปลว่ามีเงินเข้าแล้วมีเงินเก็บแต่อันเนี้ยมีเงินเข้าแต่ไม่รู้จักเก็บนะคะ ต่อไปเรื่องของความรักค่ะ ความรักนะคะอาจจะแปลว่ามีลูกก็ได้ช่วงนี้นะคะถ้าใครอยากมีน้องเนี่ยเห็นไหมคะว่าผู้หญิงคนนั่งอยู่มีไพ่คนนี้เขาเป็นเด็กนะคะเขาเดินเข้าหาเนี่ยก็หมายถึงว่าอาจจะได้รับข่าวดีนะคะ คนที่ รอคอยอยากจะมีลูกมานานๆช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เหมาะสมที่จะมีนะคะนั่นความหมายหนึ่ง หรืออาจจะหมายถึงมาแบบไม่ได้ตั้งตัวก็ได้ค่ะ อีกความหมายหนึ่งก็คืออาจจะเป็นความหมายที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอาจจะหมายถึงว่าตอนเนี้ยเราแอบไปชอบคนอื่นนะคะที่พูดอย่างนี้เพราะว่านี่ค่ะ ไพ่มาแล้ว ไพ่ตัวนี้ตัวแสบเลยนะคะเวลาดิฉันดูให้ใครก็แล้วแต่เนี่ยถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยหมายความว่า ไม่เขาก็เราเนี่ยแหละนะคะ จะเริ่มมีกิ๊กละนะคะไพ่ใบนี้ถ้าในแง่ของคุณผู้หญิงนะหมายถึงว่าตอนนี้เราอาจจะแอบไปชอบใครนะคะมักจะเป็น ไปชอบคนที่คนอื่นอะสำหรับคนมีครอบครัวแล้วนะจะตีแปลหมายว่าแอบมีกิ๊กแอบไปมีอีกคนนึงนะคะแอบมีใจให้คนอื่นนอกจากตัวสามีเราเพราะไพ่ใบนี้นะคะ มันขึ้นมาเห็นไหมคะว่าผู้หญิงนอนเอ้ยผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเขานอนอยู่คู่กันนะคะแล้วก็มี ไพ่ตัวนี้มันแทนตัวของพวกซาตานหรือว่าปีศาจหรืออะไรเงี้ยนะ มาอุ้มอีกคนหนึ่งไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระมัดระวังนะคะว่าอาจจะเพ้อไผลอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะคะคบไปแล้วมันเกินเลยอะนะคะถ้าตัวผู้ชายเนี่ยผู้ชายก็ให้ระวังนะคะต่อให้คุณมีครอบครัวแล้วเนี่ย คุณก็อาจจะไปชอบหรือว่าไปมีความสัมพันธ์กับ ผู้หญิงที่เขามีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะเพราะว่าถ้ากรณีกลับกันเนี่ยผู้ชายคนนั้นจะกลายเป็นคุณทันทีนะคุณจะเป็นตรงนี้นะไม่ใช่คนนี้นะคะคุณจะกลายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ทีนี้ต้องทำยังไงก็ต้องหักห้ามใจตัวเองนะคะเพราะว่าไพ่มันคือถ้าไพ่ใบหนึ่งมันดีไพ่ใบหนึ่งมันเป็นไพ่ที่มาขัดแย้งกันอะก็อาจจะเหมือนกับว่าเรามีศีลธรรมในใจมีความยับยั้งชั่งใจนะคะแต่อันนี้มันเป็นไพ่เหมือนลักษณะดูไพ่นะคะยินดีปรีดานะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเหมือนกับว่าเราเต็มใจที่จะเดินก้าวเข้าไปเวลาถ้าคนบางคนมีปัญหาเรื่องความรักอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยจะไปโทษว่าเพราะเขาไม่ดีก็ไม่ได้นะต้องโทษเราด้วยว่าที่เราไปมีใจให้เขานะคะ ไอ้เรื่องคำพูดที่บอกว่า เหมือนตบมือข้างเดียวอะดิฉันคิดว่าบางหลายๆกรณีมันยังใช้ได้นะคะแต่ไม่ได้โทษว่าใครผิดใครถูกนะ บางคนเนี่ยเขาเหมือนกับครอบครัวเขาไม่มีความสุขอะ มันก็เลยทำให้อารมณ์อ่อนไหวเวลามีคนนึงเข้ามาในชีวิตมาพูดดีๆมาพูดคำให้เราชุ่มชื่นหัวใจอะ มันก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่าถ้าจะเหมือนกับถ้าจะคบกับอีกฝ่ายนึงอะ น่าจะเหมือนกับให้ชัดเจนเนาะอย่าเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพราะว่าที่ดิฉันพูดอย่างเงี้ยเพราะว่าไพ่ใบเนี้ยมันหมายถึง นอกจากมันจะแปลความหมายถึงครอบครัวที่มีปัญหาเนี่ยแล้วนะคะมันจะกลายถึงคือปีศาจอ่ะเขาไม่ใช่คนเขาไม่ได้มาในร่างของคนดีๆส่วนใหญ่พวกนี้มักจะมี อะไรแอบแฝงซ่อนเร้นนะคะ อาจจะเข้ามาเรื่องของผลประโยชน์อาจจะเข้ามาในเรื่องของการหวังสิ่งใดสิ่งหนึ่งจากเราก็ได้นะคะ อาจจะไม่ได้แปลว่าความรักอย่างเดียวอาจจะมีเรื่องของเหมือนกับความชอบ แบบชอบหวังผลน่ะนะคะ ทีนี้พอไพ่สรุปเป็นยังไง ไพ่สรุปใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่ ดีนะคะมันหมายถึงความรื่นรมนะคะแล้วไพ่ตัวนี้หมายถึงผลสำเร็จจากการ การลงทุนหรือการวางแผนที่ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับ ตอนนี้ยังไม่ได้พูดเรื่องความรักนะ เพราะว่าเดี๋ยวบางคนชอบเห็นว่าไพ่คู่กันมันต้องตีเป็นความหมายว่าเป็นเรื่องความรัก ไพ่ชุดนี้มันจะมีไพ่ที่เป็นรูปคู่กันอยู่บ่อยมาก เนื่องจากว่ามันเป็น ไพ่ชุดอาหรับราตรีค่ะ 1001 ราตรี เพราะฉะนั้นมันก็เลยออกเป็นแนวสไตล์แบบนี้นะคะ แต่ความหมายของมันจริงๆไพ่ใบนี้มันหมายถึง การวางแผน การทำอะไรที่เหมือนกับเราทำแล้วเราก็เดินตามแผนนั้นได้ค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าลื่นลมสบายใจนะคะ ชาวราศีเมษดิฉันคิดว่าเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่ดีนะ มีปัญหามีอุปสรรคเหมือนกันนะแต่ว่าแนวโน้มที่มันจะเกิดแบบแรงๆจนรับไม่ได้เนี่ย มันน่าจะยังไม่เกิดในเดือนนี้แหละนะคะ แต่มันอาจจะเป็นคล้ายๆกับเป็นตัวจุดประเด็นที่จะไปเกิดในเดือนถัดๆไปนะคะ เป็นแค่เหมือนกับ เป็นจุดเริ่มต้นน่ะนะคะ เพราะว่าไพ่สรุปมันยังดี ที่พูดอย่างนี้หมายว่าเนี่ยค่ะ การวางแผนที่ดีนำไปสู่อนาคตที่ดี ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะ แล้วขึ้นในตำแหน่งของไพ่สรุปด้วยนะคะ ไพ่อันนี้เป็นไพ่แห่งโอกาส เป็นไพ่แห่งช่องทาง การวางแผนที่ดีนะคะ ในทุกๆเรื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรักนะคะ ไพ่เขาขึ้นมาว่าถ้าคุณเตรียมตัวดี วางแผนดี โอกาสมาแล้วนะคะ รออย่างเดียวนะคะ เตรียมความพร้อมไว้ โอกาสเปิดเมื่อไหร่วิ่งเข้าประตูไปให้ได้นะคะ เพราะประตูแห่งโอกาสเนี่ย มันเปิดเร็วมาก มันเปิดปุ๊บ มันปิดปั๊บเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ไพ่เลยขึ้นมาเตือนว่า เตรียมตัวฟิตไว้นะคะ เมื่อไหร่ประตูเปิดให้วิ่งเข้าไปให้ได้ ไพ่ใบถัดมายิ่งย้ำเตือน นี่ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ปาฏิหาริย์ มีโอกาสอะไรมากมายที่จะเกิดขึ้นตอนนี้ดิฉันคิดว่าเมษเนี่ย ได้ไพ่ดี2ใบเลยนะ นี่นะคะ ช่องทางอะไรใหม่ๆ ช่องทางในหลายๆเรื่องอ่ะ คุณอาจจะไม่คิดเลยว่าคุณจะได้ คุณก็มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จมาแบบไม่คาดฝันนะคะ เหมือนกับเหนือจินตนาการก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ โอกาสที่จะเกิดขึ้นกับทุกคนเป็นไปไม่ได้นะคะ มีคนเคยมาถามดิฉันว่า เห็นบอกอยู่นั่นแหละว่าโอกาสมาแล้วอะ แต่จนผ่านไปทุกเดือนก็ไม่เห็นมีโอกาสเลย เคยฟัง แต่ดิฉันก็ได้รับฟังข่าวจากคนที่เขาได้โอกาสนั้นไปจริงๆนะ แต่ว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องเอ่ยชื่อเขาอะเนอะ คืออย่างนี้ ต้องบอกว่าคนสองคนนะคะ ถ้าเหมือนกับ ฝาแฝดกันก็ได้อะ พี่น้องกันก็ได้ คุณอยู่ในสถานะเดียวกันเลย อยู่บ้านเดียวกัน กินอาหารเหมือนกัน นอนห้องเดียวกัน เรียนที่เดียวกัน อะไรอย่างเงี้ย คนหนึ่งประสบความสำเร็จได้ อีกคนหนึ่งอาจจะประสบความสำเร็จไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับการไขว่คว้าค่ะ ถ้าอย่างที่บอกว่า ถ้าวันวันหนึ่งเราไม่เจอใครเลย เช้าเราไปทำงาน นั่งอยู่ในออฟฟิศทั้งวัน ตอนเย็นกลับบ้าน เสาร์อาทิตย์เหนื่อยแล้วไม่ไปไหนนะคะ ไม่คิดขวนขวายจะทำอะไรให้มันเพิ่มเติมอย่างเงี้ย โอกาสมันมาต่อให้มันมีโอกาสคุณจะได้เจอมันไหม เพราะโอกาสมันคงไม่อยู่ดีๆ มันไม่หล่นมาจากฟ้าดิฉันคุยกับน้องคนหนึ่งเขาให้คำพูดดีมากเลยนะคะ เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยนะ แต่ชะตาชีวิตเขาเนี่ยก็เหมือนกับฝ่าฟันมาเยอะนะคะ เหมือนเป็นคนวิ่งเข้าหาโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะ แม้ว่าโอกาสมันจะไม่มาแต่เขาก็พยายามวิ่งใส่ วิ่งอยู่หน้าประตูอะนะคะ วันหนึ่งที่มันจะเปิดแล้วเขาก็เปิด อย่างที่บอกประตูเปิดปุ๊บเขาวิ่งปั๊บเลย แล้วประตูมันก็ปิดทันที แต่เขาเข้าไปได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกันนะคะ พอดิฉันพูดอย่างเงี้ย บางคนอย่ามาตั้งความหวังว่าโชคดีมันจะหล่นมาจากฟากฟ้านะคะ คุณต้องคว้ามันด้วยตัวคุณเองนะคะ มันก็จะมีคนที่ได้และไม่ได้ โอเคค่ะ สรุปประมาณคร่าวๆนี้นะคะ โดยรวมยังเป็นในทิศทางที่ดีนะคะ แต่พอดีแล้วก็อย่าเพิ่งเหมือนกับอย่าเพิ่งปล่อยไปนะ เพราะหลายๆไพ่เนี่ยมันขึ้นมาเตือนแล้วว่าเป็นการระมัดระวังด้วยนะคะ ถ้าช่วงนี้มีกระแสเงินเข้ามาเยอะๆเนี่ย ต้องรู้จักแบ่ง รู้จักเก็บ รู้จักใช้ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงเรื่องความรักที่อาจจะเข้ามานะคะ ก็ต้องดูด้วยว่ารักที่เราจะไปมีสัมพันธ์ด้วยเนี่ย มันเป็นรักที่เหมาะสมไหมนะคะ มันถูกตามหลักทำนองคลองธรรมหรือเปล่านะคะ ก็ประมาณคร่าวๆแค่นี้นะคะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ